สวัสดีครับกับผมนักศึกษาสัตวแพทย์พัชรพล นิทัศน์พณิชและนักศึกษาสัตวแพทย์แพรไพลิน ทิพย์พิมล จะมานำเสนอเรื่องการตรวจคุณภาพเนื้อสัตว์ก่อนถึงผู้บริโภคโดยตรวจสอบการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์และสารต้านจุลชีพที่ตกค้างในเนื้อสัตว์ การตรวจคุณภาพเนื้อเราจะแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนหลักๆคือตรวจหาสารต้านจุลชีพกับตรวจหาเชื้อซาโมเนลลาโคลิฟอร์ม อิเชเชียคอไลเอนเทโรคอคคัส สแตฟิโลคอคคัสอูเรียสและปริมาณจุลินทรีย์ทั้งหมด วิธีการเตรียมเนื้อเพื่อตรวจหาจุลินทรีย์ในตัวอย่างเนื้อ เราจะนำเนื้อที่แช่มาตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณสามชั่วโมง และตัดเนื้อให้มีขนาดเล็กลง จากนั้นนำเนื้อที่ตัดมาชั่ง ในการตรวจหาเชื้อซัลโมเนลลาเราจะใช้ปริมาณ ยี่สิบห้ากรัม และในการตรวจหา เอ พี ซี อิเชเชียคอไลเอนเทโรคอคคัสโคลิฟอร์มและสแตฟิโลคอคคัสอูเรียสเราจะใช้ปริมาณกรัม นี่เป็นแผนภาพโดยสรุปนะครับ เนื้อทั้งหมด สามสิบห้ากรัม เราจะแบ่งออกเป็น ยี่สิบห้ากรัม ใช้ตรวจหาเชื้อซัลโมเนลลา สิบ กรัม ใช้ตรวจหา เอ พี ซี อิเชเชียคอไลเอนเทโรคอคคัสโคลิฟอร์ม และก็สแตฟิโลคอคคัสอูเรียส และเราจะตัดชิ้นเนื้อให้มีขนาดเล็กหนาประมาณ สอง มิลลิเมตร เพื่อใช้ตรวจหา microassay หลักการตรวจวิเคราะห์หาเชื้อซัลโมเนลลาจะแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอนหลักๆ ก็คือ Pre-enrichment Selective Media การเพาะ แยกและจำแนกเชื้อ การยืนยันเชื้อ มาดูทีละขั้นตอนนะครับ Pre-enrichment ขั้นตอน Pre-enrichment นี้จะเป็นขั้นตอนเพื่อใช้ในการเพิ่มปริมาณเชื้อซัลโมเนลลา ซึ่งเชื้อซัลโมเนลลาเนี่ยปกติแล้วจะอยู่รวมกับเชื้อในกลุ่มของ Enterobacteriaceae ซึ่งมีปริมาณมากกว่าและเชื้อซัลโมเนลลา จากสิ่งส่วนตรวจ จะ มีปริมาณน้อยและก็อ่อนแอ เราจะทำการเพิ่มเชื้อซัลโมเนลลาโดยเราจะนำเนื้อสัตว์ตัวอย่างเนี่ย ยี่สิบห้ากรัม ใส่ลงใน Stomacher Bag และเติม buffer peptone water ปริมาตร สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ลงไป จากนั้นนำไปเข้าเครื่อง Stomacher เป็นเวลา หกสิบ วินาที และนำไปบ่มใน incubator ที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด บวกลบ หนึ่ง องศาเซลเซียส เวลา สิบแปด บวกลบ สอง ชั่วโมง จากนั้นเราจะนำเชื้อที่ผ่านการบ่มแล้วมาถ่ายใส่ปริมาตร ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตร ลงใน อาร์ วี เอส broth บ่มที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า บวกลบ หนึ่ง องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ บวกลบ สาม ชั่วโมง และถ่าย และถ่ายเชื้อปริมาตร หนึ่ง มิลลิลิตร ลงใน เอ็น เค ที ที เอ็น broth บ่มที่ สามสิบเจ็ด บวกลบ หนึ่ง องศาเซลเซียส ยี่สิบสี่ บวกลบ สาม ชั่วโมง จากนั้น เราจะนำเชื้อเนี่ยมาเพาะแยกและจำแนกเชื้อโดย streak ลงบน เอ็กซ์ แอล ดี Agar และ Brilliant Green Agar บ่มที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด บวกลบหนึ่งองศาเซลเซียส เวลา ยี่สิบสี่ บวกลบสาม ชั่วโมง วิธีการตรวจสอบหาเชื้อซัลโมเนลลา ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเลือกโคโลนีที่จำเพาะจาก เอ็กซ์ แอล ดี Agar และ บี จี เอ Agar รวมอย่างน้อย สี่ โคโลนี ลักษณะเฉพาะของโคโลนีบน เอ็กซ์ แอล ดี Agar คือโคโลนีจะมีจุดไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือจุดสีดำอยู่บริเวณตรงกลาง อาหารเลี้ยงเชื้อรอบโคโลนีมีสีชมพู ส่วน บี จี เอ Agar มีลักษณะโคโลนีเป็นสีชมพูทึบแสง อาหารเลี้ยงเชื้อรอบโคโลนีก็มีสีแดงสีเหลืองแตกต่างกันไป การทดสอบทางไบโอเคมนะครับ อันแรกที่เราทดสอบก็คือ ที เอส ไอ ที เอส ไอ ของเชื้อซัลโมเนลลาจะให้ผลเป็น acid blood alkaline slant ไฮโดรเจนซัลไฟด์และมีแก๊ส สีเหลืองที่เราเห็นบริเวณก้นหลอด หรือที่บริเวณที่ให้ผลเป็น acid blood เกิดเนื่องจาก การใช้น้ำตาลกลูโคสของเชื้อซัลโมเนลลาในขั้นต้น เนื่องจาก ที เอส ไอ จะประกอบไปด้วยน้ำตาลสามชนิดคือกลูโคส แลคโตส และก็ซูโครส ซึ่งซัลโมเนลลาเนี่ยจะใช้กลูโคสได้อย่างเดียว และซึ่งและกลูโคสเนี่ยจะมีปริมาณน้อยที่สุด เมื่อซัลโมเนลลาใช้กลูโคสในขั้นตอนแรกของการแบ่งตัว ก็จะทำให้เกิดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ออกมา ซึ่งจะไปจับกับ ferric salt ใน ที เอส ไอ ทำให้เกิดสีดำ และทำให้เกิดผลผลิตที่เป็นกรด ซึ่งจะเปลี่ยน pH indicator ก็คือ phenol red ให้เปลี่ยนเป็นสีเหลือง และเมื่อกลูโคสถูกใช้หมดไป เชื้อซัลโมเนลลาก็จะไปหาแหล่งอาหารอื่นก็คือเป็นกรดอะมิโนในอาหารเลี้ยงเชื้อ ก็คือจะเป็นพวกเปปโตน ซึ่งจะให้ผลผลิตออกมาเป็นเบส เปลี่ยน pH indicator เป็นสีชมพู ส่วน urease test ของเชื้อซัลโมเนลลาจะให้ผลเป็น negative เพราะว่าเชื้อซัลโมเนลลาไม่มีเอนไซม์ urease ที่จะเปลี่ยนยูเรียให้กลายเป็นแอมโมเนีย บี พี test เป็นการทดสอบการหมักกลูโคสเชื้อซัลโมเนลลาให้ผลเป็น negative ส่วน beta galactosidase เชื้อซัลโมเนลลาให้ผลเป็น negative เอ็ม ไอ แอล สามารถดูได้ดังนี้นะครับ อย่างแรกคือเราสามารถดู motile เชื้อซัลโมเนลลาเป็นเชื้อที่มี flagella คือสามารถเคลื่อนที่ได้จึงทำให้อาหารเลี้ยงเชื้อโดยรอบบริเวณ streak ขุ่น และ การทดสอบ indole ซึ่งถ้าให้ผล positive จะเป็นสีแดงเชื้อซัลโมเนลลาให้ผลเป็น negative ก็คือไม่มีสี ส่วน lysine decarboxylase ก็คือดูบริเวณช่วงล่าง ตั้งแต่ช่วงล่างจนขึ้นไปถึงขอบขุ่นๆเนี่ยนะครับ เชื้อซัลโมเนลลาจะให้ผลเป็น positive คือมีสีม่วง ส่วน lysine deaminase ก็คือบริเวณนี้ใต้ indole ลงมาจนถึงขอบล่างขุ่นๆเนี่ยนะครับ ถ้าให้ผล positive จะต้องเป็นสีม่วง แต่เชื้อซัลโมเนลลาจะให้ผลเป็น negative อันนี้เป็นตารางสรุปผลของ biochem ครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบยืนยันทางซีรัมวิทยา ในขั้นตอนแรก หลังจากที่เราได้ผล biochem แล้ว เราจะนำเชื้อมาตรวจสอบว่า เชื้อนั้นเกิดการตกตะกอนแบบ false false positive หรือเปล่า โดยเราจะหยด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ normal saline หนึ่งหยดลงบน glass slide แล้วก็นำเชื้อมาเขี่ย ถ้าเกิดการตกตะกอน เราจะไม่ทดสอบต่อ แต่ถ้าเกิดการตก แต่ถ้าไม่เกิดการตกตะกอนเราจะทดสอบหา Salmonella O antigen ต่อไปนะครับ หลักการก็คือเราจะใช้หลักการของแอนติเจน จับกับแอนติ แอนติเจนจับกับแอนติบอดีทำให้เกิดการตกตะกอน ก็คือเชื้อซัลโมเนลลาจะมี O antigen อยู่บริเวณ cell wall เราจึงหยด Salmonella O antigen antiserum ลงไป เพื่อไปจับกับแอนติเจนของเชื้อซัลโมเนลลา ที่อยู่บริเวณ cell wall ก็ทำให้เกิดการตกตะกอน หลังจากตกตะกอนยืนยันได้ว่า เชื้อนั้นเป็นเชื้อซัลโมเนลลาเราก็จะมาทดสอบหากลุ่มกัน โดยกลุ่มก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ก็คือ แรกก็คือ โอ เอ็ม เอ กลุ่มที่สองคือ โอ เอ็ม บี ใช้หลักการเดียวกันก็คือนำ Salmonella O antigen antiserum นะครับหยดลงไป แล้วเราก็ดูการตกตะกอนพอตกตะกอนปุ๊บ เราก็จะ หากลุ่มย่อย ของกลุ่มใหญ่นี่นะครับ ก็คือใน โอ เอ็ม เอ ก็จะสามารถหากลุ่มย่อยลงไปได้อีกก็คือเป็น กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม E กลุ่ม E ส่วน โอ เอ็ม บี ก็จะหากลุ่มย่อยได้เป็นกลุ่ม C ซึ่งส่วนมากจะพบกลุ่ม C เป็นส่วนใหญ่ครับ